มาเอาใจคนที่ชื่นชอบหนังแนวสยองขวัญกันบ้างนะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง The Couple รักลวงหลอกค่ะ ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของออมสุชาและกอล์ฟ พิชญะค่ะ
เชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่เป็นหัวสมัยใหม่
แค่บรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวที่ถูกเนรมิตให้เข้ากับคอนเซปต์ภาพยนตร์ดราม่าสยองขวัญก็ทำเอาผู้ที่ไปร่วมงานเย็นสันหลังวาบไปตามๆกันแล้วล่ะค่ะสำหรับ The Couple รักลวงหลอนผลงานลำดับที่สองของค่าย Talent One Movie Studio โดยได้ดึงเอาสองพระเอกนางเอกชื่อดังกอล์ฟ พิชญะและออมสุชามาประกบคู่กันครั้งแรกพร้อมเสริมทัพด้วยนักแสดงคุณภาพอย่างเต๋า เศรษฐพงศ์จ๋าวรัญชยามะลิมาลินีโคตและอีกมากมายค่ะเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวด้านมืดของมนุษย์อันเป็นต้นเหตุนำไปสู่โศกนาฏกรรมความรักและความสยองขวัญอย่างคาดไม่ถึงโดยจะมีกำหนดเข้าฉายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนค่ะ
เราพูดถึงเรื่องของความสะพรึงกลัวที่มาจากความสยองขวัญแล้วก็ความซ่อนเงื่อนที่มาจากการลวงกันและกันนะคะแล้วก็สุดท้ายคือทั้งหมดเมื่อรวมกันเนี่ยมันกลับให้ผลในเรื่องของความสะเทือนใจเราดูเสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่า ความรักเนี่ยมันทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันได้ทั้งความรักในแง่ดีแล้วก็ความสะเทือนใจด้วยเราไม่ได้เข้าไปแล้วกลัวอย่างเดียวเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์แนวสยองขวัญพลาดไม่ได้กับ The Couple รักลวงหลอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ